ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีเป้าหมายชีวิต มีความฝัน มีความปรารถนา มีชีวิตในรูปแบบที่คุณเองต้องการ แล้วก็วางมันไว้เป็นเหมือนเป้าหมายในชีวิต สิ่งหนึ่งเลยนะคะที่คุณจะต้องมีอยู่เสมอ นั่นก็คือการที่เราจะต้องรู้ว่า การที่เราจะเดินทางไปสู่ความสำเร็จ หรือว่าสิ่งที่เราต้องการ มันจะมีปัญหา มันจะมีอุปสรรค มันจะมีเรื่องที่ไม่คาดคิด เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ไม่มีคนสำเร็จคนไหนบนโลกใบนี้ ที่ประสบความสำเร็จโดยไม่ต้องผ่านความยุ่งยาก ความล้มเหลว ความเศร้า ความรู้สึกแย่ ความท้อแท้ ไม่มีค่ะ เพียงแต่เมื่อถึงเวลาที่จะต้องเลือก ระหว่างการหยุดถอยหลังหรือไปต่อ คนที่ประสบความสำเร็จทุกๆคนค่ะ เขาจะเลือกเส้นทางเดียวเท่านั้น นั่นก็คือทางไปต่อค่ะ วันนี้ถ้าหากคุณกำลังประสบความรู้สึกบางอย่างอยู่ว่า เอ๊ะ ฉันมาถูกไหม สิ่งที่ฉันทำอยู่มันใช่ไหม สิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันยากเกินไปไหม เราควรหยุดหรือว่าเราควรที่จะพอแค่นี้ดีไหม การที่คุณรู้แบบนี้ ถ้าคุณรู้ตัวเองนะคะ คุณจับตัวเองแล้วก็มีสติกับสิ่งที่ตัวเองกำลังรู้สึกอยู่ทันค่ะ สติจะเป็นตัวที่บอกคุณว่า ถ้าหากเป้าหมายของคุณมันยังไม่ถึง ถ้าหากว่าเส้นทางที่คุณไปอยู่ ถ้าคุณเดินต่อไป มันจะสามารถไปถึงเป้าหมายได้ คำตอบของคุณมันก็จะมีแค่คำตอบเดียวค่ะ นั่นก็คือ ยังไงยังไง ถ้าหากอยากจะสำเร็จ ถ้าหากไม่อยากกลับไปอยู่ที่เดิม ถ้าหากไม่อยากที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เราไม่ได้เลือก คุณก็จำเป็นที่จะต้องไปต่อค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทางเลือกของคุณหรือของจอยก็เหมือนกันค่ะ คือการไปต่อเสมอค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับ Mindset กำลังใจดีๆใน 2 นาที กับครูจอย Business Expert นะคะ สวัสดีค่ะ